สวัสดีครับสู่รายการ Xwars Cast Gaming อยู่ผม Xwars นะเกมที่เราชมอยู่นี้ก็คือ Xwars Cast Gaming นะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเกม God God of War นะฮะคือตอนนี้เราต้องเอากล่องไปปีนไปครึ่งตรงไปผีข้างแม่งเนาะโอเคอย่าอย่าอย่าต้องระวังเนาะอย่าให้มันยิงกล่องได้ครับเดี๋ยวมันยิงกล่องยิงกล่องเสียครับเดี๋ยวกล่องเสียไปวิ่งไปอึ๊บปึ๊บไปอ้าวกูโดนแทงกล่องฮึบไปครับไปครับไปครับไปไปฮึบไปอืมไปครับไปไปไปต่อไปครับเอาซื้อโอ้ถุยจริงๆเลยอืมสะถุยสุดๆไปครับไปไปครับไปครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอรอจังหวะด้วยครับอ้าวเฮ้ยอย่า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 ยิงกล่องกูอย่ายิงกล่องกูอย่ายิงกล่องหลบก่อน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 นะไปเสียงเบาอ่ะเสียงเบาเสียงดังผมก็ไม่แน่ใจตัวเองนะครับดังหรือดังก็ไม่รู้นะครับอืมฮึบเอ้าเห็นไหมครับอย่างที่ผมเห็นไหมครับไอ้พวกนี้มันเชี่ยอย่างนี้ครับแม่งหน้าคายเข็ดหลาบอีกเอาไปครับหยิบกล่องครับไม่เดี๋ยวครับอืมขอเลือดหน่อยคนถึงเป็นชาวสปาร์ตันด้วยกันก็ต้องทำครับเฮ้ยใช่ป่าวะคือเคโทนี่เป็นถือตอนแรกก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อชื่อว่าซุดนะฮะซุดเทพสายฟ้าซึ่งภาคสองนี่ได้ทอยศเคโทสเนอะเหมือนพ่อที่ทรพีมาก <laughs> เดี๋ยวลูกทรพีเอ้าไอ้สัสอ่าไปครับไปครับไปเอาไปต่อครับเอาไปเอาโอ้โอ้เย่โอ้เย่เอาอยู่ละครเลยผมไม่สนมึงละกูรีบปล่อยแม่งเลยเนาะมึงทำเงี้ยกูได้ไงใครแม่งสร้างด่านนี้ให้กูเนี่ยลงไปไปครับไปครับอือไปไปครับอืมรอดอย่างหวุดหวิดนะไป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 ครับเฮ้ยเนี่ยวิ่งไปฟันอีกไปครับไปครับอย่ามาโดนอ่ะเฮ้ยฟันแม่งเลยรำคาญพวกแม่งแล้วไม่ตัดฉากกันแน่จริงๆเมื่อก่อนมันง่ายตายนะมันเลยเป็นอย่างนี้เอาไปต่อไปต่อภาพถึงไม่ดีเท่าที่ควรนะไปครับปึ๊บไปคือไอ้ part แรกนี่คือมันว่าทำไมต้องถามว่าจบเร็วคือเพราะว่าแม่ผมอยู่นะเหมือนตอนคือมันช่วยไม่ได้จริงไม่ได้ตั้งแต่เริ่มทำ Facebook มานี่ไม่ได้ cast เลยอะเนาะเอ้าไอสัตว์โอ้เก่งแท้บ่อืมอ่าฮะกูรำคาญมึงแล้วเนี่ยกูเล่นนานไปป่ะเนี่ยโอ้จริงถ้าเมื่อก่อนนี่ไม่ถึงสามสิบวิทำได้นะอืมฮุบไปอะไปแย่มันโดนได้ครับ ไปไป เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย โอ้ โอ้ยเชื่อแทงแม่งอืม เครียดเครียดเครียดต้องลงที่เกมครับลงที่เกม อีกคนหนึ่งไปไหนอะ อ๋ออยู่โน่นนั่งอยู่โน่นไปอือ ฮึบไปอ่ะ อืมไปอ่ะไปครับไปครับแฟนคลับแฟนคลับไอคอร์ส ขอลายเซ็นหน่อยอือ ขอลายเซ็นหน่อยครับขอลายเซ็นหน่อยแฟนขอลายเซ็นหน่อยครับ มี ยังนายกขอลายเซ็นพี่คอร์สเขาหน่อยครับพี่คิวพี่คิวขอลายเซ็นหน่อย ขอลายเซ็นหน่อยเฮ้ยคือพี่คิวอย่าทำผมอย่างนี้ คิวพี่คิว มีมุกเล่น โอ้ขึ้นมาไงครับมันขึ้นมาไงขึ้นมาไงอืมมามา ขอข้ามหน่อย อืม รำคาญ อืมอืมอืม รำคาญนะมึงจริงอืมเอ้าตายเฉย มามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟันกูเหรอสัตว์ฟันกูเหรออืมสับส้มโออืม อืม ตาย พวกนี้ตายตายง่ายไม่ต้องสนพวกแม่งนะฮะ ไปครับ ไปครับ ผมหื่นหื่นนะผมหื่น ช่วยด้วยช่วยด้วย คือตอนนี้ห้องนี้ เออคือตอนนี้ต้องเอากุญแจนะแต่ผมไม่เข้าใจเกมทำไมเคโทสมึงมีดาบแรงขนาดนี้มึงไม่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายครับลงไปช่วยครับทำไมครับ อุ้ยทำไมทำไมครับทำไมทำไมทำไม ฮะ ไปครับไม่สนนะไม่สนไม่รีบ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบกูไม่รู้กูไม่รีบแต่พวกมึงมาขวางกูดิ อุ้ย กดดิเอ้าใจก็เริ่มเสียน่ะ เอา ตายรวดเร็วไปครับ ไปครับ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 ไปต่อฮึบมามาทำไม อุ้ยอุ้ยสัตว์อุ้ยแม่งแม่งแม่งอืม อืมอืม อืมตายรวดเร็ว ไปไปต่อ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 นะครับไปต่อนะครับไปครับอืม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  อืมอืมไม่รอดฝีมือกูได้ ไม่มีใคร บวงแค้น ฮึบ คนบ้าบวง <laughs> ไอ้วันเฉลิมกูเกลียดมึงไอ้วันเฉลิมไอ้วันเฉลิมอืม อืมหมา โอ้โหมึงมึงมึงนี่มึงนี่มึงช่างแม่งก็ได้โหมึงพวกมึงไม่สนอืมอุ้ยแม่งฟันหัวฟันหัวไอ้สัตว์ฟันหัวมึงฟันกูเหรอสัตว์อืมลงไปไม่สนพวกมึงละไป ไปครับ มาเฝ้าตรงนี้เอามึงเฝ้าตรงนี้มึงเฝ้าตรงนี้มึงเฝ้าตรงนี้อ่ะสับมะละกออืมอ้าวน่าไปไหนแล้วอ่ะ ช่างแม่งเถอะไป ช่างหัวแม่งนะ แม่งไปไหนก็ช่างหัวแม่งไปไรมึงไม่เกี่ยวกับกู เคโทษมึงจะไปไหนก็เรื่องของมึงอ่าขอโทษขอโทษที่ด่าด้วยอ่ะ เคโทษมึงโทษมึงพูดได้นี่มึงมึงจะฟันกูไหมเนี่ย ไปครับไปครับไปครับอย่ารีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ ได้เสียเวลานะ คือตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้นะ ไม่ได้อ่านอะไรมาเลยอ่ะไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยอะแคทแคทแคทก็แบบไม่ต้องเตรียมมาโอเครู้รู้เชือกไปแต่แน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 ่ แต่แน่แน่แน่ว่าถุย เอามาสุดอย่างผมมาเล่นเพลง มันอย่าง God of War นี่ได้ไง อ้าว เอาเก็บเก็บก่อนนะเก็บก่อนเก็บก่อนก่อนนะเก็บก่อนก่อนนึงไปครับไปครับอืมอืมตายตามมึง อืมอืมเก็บเก็บ คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ย The God เอ่อ The Get I Get อะไรสักอย่างแม่งก็เถอะคืออย่างที่รู้ว่าถ้าเกิดเก็บครบห้าอันเนี่ยถ้าเก็บครบนะคือเราจะได้ดวงตาเฮ้ยเราจะเราจะเลือกปริมาณของเลือดสีเขียวจะเพิ่มขึ้นนะ หลายๆคนคงไม่รู้เลยบอกให้รู้ <laughs> ไปครับไปครับฮึบฮึบครับผู้สั้นอ้าวไป
Lord Poseidon.
ลอร์ดโพไซดอน ชิโทส
Kratos, before you reach Athens,
ก็จะบอกคล้ายๆว่าสัก
there is a task you must complete.
อย่างเนี่ย คอมพิสเออ
This beast, this Hydra,
เขา
it has terrorized my seas for far too long.
คือโพไซ ดอนจะให้พลัง ให้ให้ให้พลังแก่เราเพื่อไปปราบไฮด้านะ
Your skills are admirable, but you will need assistance. You will need the power
คือมันคือ power
of the gods. Take this weapon, Kratos.
มันคือพลังสายฟ้า
Take this power and use it to defeat your enemies.
คือ ยังให้รู้กันมันคือสายฟ้าถ้าเรากดทำให้เราเนี่ยคือ Thunderbolt มั้ง S เขียนเอช่างหัวแม็กเถอะครับ
Go with the gods, Kratos.
จงไปเลย
Go forth in the name of Olympus.
จงไปในนาม ของโอลิมปัส จงไปในนามของโอลิมปัสนะ มาใช้แม่งเลยนะใช้แม่งเลย ใช้แม่งเลยใช้แม่งหมดมีอะไรใช้หมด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 เลย มาให้เหลือกูซัดกับมึงเองเอ้ยสับมะละกอ บิดผ้าถุง บิดบิดผ้าถุงอืมชอบชอบชอบมุงนี้ไปครับ เฮ้ยหมดแล้วยัง โอเคไปนะ เคโทสโอ้โหมีเคโทสด้วยออกไปต้อง save ครับ ไป save พี ฮึบเอาไปอือ ไปครับไปครับไปสู้บอลกันเถอะไปสู้ผ่านได้แล้วครับ ยังใครวะ เฮ้ย อืม จกมือไหมครับโดนแดกครับโดนแดกครับโอ้ไม่ ไม่จริงพระเจ้า เวโก้ไปไปนี่เลยอือแม่แม่มีกุญแจเว้ย อุ้ย ตัวแม่มาแล้ว ไม่ ขอโทษ ข้าขอโทษ ช่วยด้วยเถอะ อย่าเออ คือ เราต้องฆ่าพวกแม่งไปเอากุญแจในท้องมานะ อ่า มีใครช่วยกูอีกแกมึงมึงเหลือให้กูให้มีใครช่วยได้ไหม อืมเคโทษแบบลุยเดี่ยวอะลุยเดี่ยวมัน บูแรกนะ เออเออเออโหมึงมาตัวละมึงมึงมึงเข้าใจความรู้สึกกูไหมโอ้ยไอสัตว์มามาอย่างนี้เลยเหรอมาเล่นอย่างนี้เลยเหรอเล่นอย่างนี้เลยเหรอเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อืม อืมมา มาให้กูฆ่าซะมึง มึงรู้อยู่ว่ากูอืม อืม มึงเรียกกูมาใช่ไหมมึงเรียกกูใช่ไหม อืมอืม อืมใช้แม่งหมด คืออย่างเงี้ยลองเอาเจ้าหวกที่มันอยู่บนหัวมันนะ ไปฟันแล้วมันทิ่มหัวมันแล้วมันขังมันไว้อย่างนั้นอะ แต่อึ๊บอืมตาย ไปอะไปอะไปต่อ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 โอ้ยโหแม่งแม่งแม่ง มึงมึงมึงเก่งขนาดนั้นมึงมึงเก่งเกินไปละมึงเก่งเกินไปละ มึงเก่งเกินไปละมึงเก่งเกินไปละเก่งเกินไปละมึงเก่งไปแล้ว มึงเก่งเกินไปแล้วมึงเออตายมึง ไปครับ ไปก็ไปต่อไปต่อ มีไกลนิดนึง มันเพิ่มเลือดได้แล้ว โอเคตัวท้ายครับ ไปต่อครับสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวพอฆ่าพอถึงไม่เปิดห้องนั้นก็สเตปคอมติดตามอย่ามามานะไม่ใช่นะคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดแล้วนะต้องกินข้าวแดกข้าวเลยไม่ได้แดกข้าวเลยครับ ฮึบอืม โอ้ยให้แม่งกันได้ไง จะไปกลัวแม่งนะ คำรามไหมพี่พ่อพ่อมึงดังอ่ะ ฮึบลบลบไปทางอีกโอ้ มันลายชิป อืม เอ้า อืมอืม ตายตายอีเหยินอีฟันเหยินโอ้ย อืมมาอึบอึบอืมอืมเสียงดังเหมือนเหมือนเดิมอะจอยเล่นใช้จอยนะ เกมนี้เกมแบบนี้ต้องใช้จอยนะเกมแบบนี้อ้าย ผม มึงกินปากแรงเกินไปละ มึงจะกินปากมึงจะแรงไปไหนฮะกินปากมึงจะแรงไปไหนกินปากมึงจะแรงไปไหน กินปากมึงจะแรงไปไหน ฝั่งมันจะแรงไปไหนอะฝั่งมันจะแรงไปไหนฮึบเอ้า เสือกไปเลี้ยวทางที่มันกัดพอดีเลย ฮึบนี่ เอ้าเปลืองแกกูใช้เปลืองผมใช้เปลืองตลอดนะฮึบอืม เฮ้ยลบ อืมอืมอืม ฮึบ อืม ต้อง ใช้ยะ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  อ๋อมึงอยากใช้หรือไง เนี่ยใช้สายฟ้าต้องใช้บ้างนะต้อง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 ใช้นะ เฮ้ยเอา อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงอะไรมึง โอเคได้ละได้แล้วได้แล้วอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม ก็สึกภาคนี้บอสจะน้อยเป็นพิเศษนะบอสภาคนี้บอสน้อยมากเลยแบบ น้อยมากเลยน้อยมากเลยมึงมาจากไหนฮะมึงมาจากไหนบ้านพ่องมึงตาย ฮะต้องใช้สายฟ้าบ้างนะครับ อืมใช้บ้างใช้บ้าง มันเดี๋ยวให้กูใช้ใช้ดี มามา โอ๊ยไอ้เชี่ย โอ๊ยโอ๊ยพากูเกือบตายนะมึง มาดิ มาดิ เอา ไม่ตายไม่ตายไม่ไม่ตายไม่ตายถือมันถือมันถือ พี่โดนใช่เหรอเฮ้ยได้แล้วได้แล้วรอสุดท้ายรอสุดท้ายแล้วครับ ฮึบ ฮึบอืมโอ้อืมดึงตาแม่ง อือยูเซโบมาแล้วอืมเทพจริงเทพจริงเทพก็แม่งเป็นลูกครึ่งเทพนี่วะเฮ้ยอืมจับได้ไหม จบปั๊บจบจบ ได้ใช้ไปกี่สิบสามนาทีเหรอ เทพอย่างเรา ไม่มีใครชนะเราได้ ช่วยด้วยอ้าวแม่งแม่งรอดนะแม่งแม่งรอดนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย กอดพระเจ้าช่วยด้วย อืมกูเอากุญแจไว้
Thank you!
ขอบคุณมาก
Thank the gods you came back for me!
พระเจ้าโอ้โหเหม็นมากเลยนะ
I didn't come back for you.
ฉันไม่ ฉันไม่ช่วยคนขี้โกงอะไรมานั้นนะ อืมใจหัวใจหัวใจ หัวใจหัวนม เออไปครับ ไปต่อไม่ต้องสนแม่งนะไปต่อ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 เย่เฮ้ ไปครับ คือไปครับ ก็ต้องเจอกันสดับดราม่านะ เวลาว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคททีนะ เวลาเอออยู่เวลาว่างอ่ะตรงนี้สี่แล้วครับ ปึ๊บ ลูดเชือกไปอีกทีแต่แน่แน่แนวแนวอะถุย อืม ปึ๊บไป ผู้ใหญ่สุดเลยเนี่ย ทิ้งไว้โดดดิ อ๋อ เออไม่โดนเหรอ ลาไม่โดนมึงรับกรรม อืมไป ไปอีกตัวหนึ่ง อืมปลาใส่ใครเนี่ยปลาใส่ใครอืม ชอบใช้ท่านี้มัน อืมปลาใส่แม่ง สับส้มโออืมไปไปไปมาทำไมมาสับตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยสับส้มโออืม คนโหดนะคนโหด คนโหดต้องโหดไปก่อนอ่ะลงไปได้ไงเนี่ยอ่ะตกไปตายเฉยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์อุ้ยสัตว์อุ้ยสัตว์ทำงี้กูได้ไงไอ้สัตว์อ้าว มึงไปไหนมึงเนี่ยเออตุ๋ยสับมาแล้วก็ อุ้ย ลืมไปไปเอามงคุณชัปเปอร์ทีวีไหม ใช้ไม่ได้นะกูเนี่ยเอ้า เหนื่อยรอดอีกเหรอเอ้าเอ้า รอดกันต้องครับ มึง เอา เอา เอาอีเชี่ย เอาแล้วกูจะไปยังไงอะ กูจะไปยังไงอะ เฮ้ยเดือดีมีกล่องไว้ <laughs> กล่องพัง โอ้พระเจ้า ใส่ตะกี้กูพังกล่องแน่เลย ต้องไปดันใหม่ โอ้ อะไรของแม่งเนี้ยบ้าไปแล้วอ่ะ โหยังคือจะทำบ้าแล้ว บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้วไปแล้วไปครับอืม เอาไปครับไปครับไป สำหรับใครที่เข้าใน Facebook ผมแล้วนะก็ ถ้าเขียนว่า batt rock Game Load อะไรของแม่งนะ ก็ชื่อผมมาแล้วครับ ชื่อผมนะ ผมเปลี่ยนไม่ได้โอเค ใส่กุญแจไปปึ๊บเปิด โห ทำได้ไงเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยโอ้โห แต่เคโทสนี่มึงก็เวอร์ไปมึงดาบก็แรงนะมึงไม่ใช้อะ ดาบแรงมึงไม่ใช้เหรอ ดาบไม่แรงมึงไม่ใช้หาเสียงแม่ผมนะ แบบมาเบาหน่อยครับอืม ตายหมดแล้ว ฮึ พอเอกมาช่วยแล้ว พอเอกมาช่วยแล้วฟันนางแม่งโอ้ ซี จี เลยครับ ซี จี เลย อืมเพลงซ้ำไส้
Slaughtered like animals, the victims lay before him, a reminder of his own past, a past he could never escape.
นี่ไม่ใช่จุดนู้น นี่แค่เป็น เห็นหลายครั้งแล้วย้อนกลับมาหน้าดิอ่ะ ยอ
His only solace was the sea, endlessly sailing from one harbor to the next in service to the gods of Olympus.
ก็คือผ้า แอสเกตอะไรช่างเนี้ยจำไม่ ได้นะ
All his hopes rested with them.
มีพระเจ้าโอลิม ปัสคือเออมึงเอาจากที่ไหนเนี่ย เสียงอย่างนี้
For no matter how much wine he consumed or how many women he took to his bed,
โอ้ โห พระเจ้าโอ้โหน่าจับมากเลย
nothing on earth could rid him of the horrors that plagued his mind.
มึงเอาจากไหน อืออาเทนาอาปิง
Athena! Ten years, Athena.
ทิ้นเดียวเลย
I have faithfully served the gods for ten years.
เซเว่นพระเจ้าอะไรเนี่ยฮะ
When will you relieve me of these nightmares?
ก็คือตะกี้นี้ผมแม่ผมเข้ามานะก็ต้องย้ำที่รักทำคือตอนนี้เริ่มต่อจากครั้งที่แล้วมาต่อกันด้วยไม่ใช่ครั้งที่แล้วนี่ตะกี้นี้มามาเอาตุนก่อนทำอะไรเนี่ยเคโทมึงทำอะไรโอ้โหเคโทไม่เล็กโหอือหือโอ้โหแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วไม่อัพแล้วนะอ่ะไปก็เราวันนี้ลาไปก่อนนะก็ติดตามได้ที่ YouTube Xwars นะแล้วก็ Facebook T I T L E แล้วก็ X W A R S นะ Xwars นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ